เรารู้กันดีนะครับว่าภาษาละตินของชาวโรมันเนี่ยมีอิทธิพลมหาศาลต่อทวีปยุโรปหรือว่าแม้แต่โลกใบนี้ แน่นอนว่าภาษาละตินก็เป็นหนึ่งในภาษาสำคัญที่ถูกใช้ในศาสนาคริสต์ด้วย เอกสารทางการของนครรัฐวาติกันเนี่ยก็เขียนด้วยภาษาละตินนะครับ แต่บางครั้งเราก็ได้ยินภาษาละตินที่มีการออกเสียงแปลกๆไม่ตรงกับที่รู้มา วันนี้เราจะเลยมาพูดถึงภาษาละตินอีกรูปแบบหนึ่งที่ใช้กันในศาสนาจักร ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Ecclesiastical Latin หรือว่าละตินคริสตจักรนั่นเอง ก่อนที่จะไปกันต่อหากใครชื่นชอบเนื้อหาคอนเทนต์แบบนี้และอยากสนับสนุน ตอนนี้สามารถทำได้โดยการกดสมัคร Membership ของช่องได้แล้วนะครับ สมาชิกแต่ละระดับเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มขึ้นตามลำดับชนชั้นที่คุณเลือก นอกจากตราภักดีที่จะขึ้นหลังชื่อของคุณพร้อมกับสติกเกอร์เฉพาะช่องแล้ว ยังเข้าถึงเนื้อหาพิเศษอื่นๆที่จะตามมาในอนาคตนะครับ เช่น การได้รับชมคลิปใหม่ก่อนเพื่อน การโหวตหรือว่าเสนอหัวข้อที่อยากให้ผมทำหรือว่าแม้แต่การเข้าถึงวิดีโอหรือว่าไลฟ์เฉพาะของสมาชิกด้วยนะครับ ใครสนใจก็สามารถกดสมัครได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ หากใครสงสัยว่าละตินแบบดั้งเดิมหรือว่า Classical Latin เนี่ยพูดกันในสมัยของจูเลียสซีซ่ามันออกเสียงประมาณไหนก็สามารถกดที่ตัว i มุมบนขวานะครับ เพื่อดูการออกเสียงแบบ Classical Latin ที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ย้อนเวลาไปช่วงที่จักรวรรดิโรมันยังแข็งแกร่งนะครับ ภาษาหลักของจักรวรรดิโรมันในตอนนั้นก็คือภาษาละติน โดยเราคุ้นเคยกันก็จะเป็น Classical Latin หรือว่าละตินไฮโซนะครับ ก็ที่บอกว่าไฮโซเนี่ยเพราะว่าจะมีอีกชื่อหนึ่งที่หลายคนอาจเคยได้ยินมาก่อนก็คือ Vulgar Latin นะครับ หรือว่าละตินรากหญ้า ซึ่งสองอย่างนี้ไม่ใช่คนละภาษากันนะครับ ยังเป็นภาษาเดียวกันอยู่ ละตินไฮโซก็จะใช้ไวยากรณ์แบบเป๊ะเวอร์นะครับ ระเบียบยุบยับเต็มไปหมด ส่วนละตินแบบรากหญ้าก็จะไม่บังคับกันขนาดนั้น คนทั่วไปก็พูดให้มันง่ายขึ้นนะครับ ลองเทียบเหมือนภาษาราชการกับภาษาพูดในภาษาไทยก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยหลังจากศาสนาคริสต์เริ่มเข้ามามีบทบาทในโรมัน จากที่ตอนแรกพระคัมภีร์ใช้ภาษากรีกโบราณเป็นหลักนะครับ เราก็อยากจะเผยแพร่ให้คนเข้าถึงศาสนามากขึ้นเนาะ ก็ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณอยากเล่าเนื้อหาให้คนทั่วไปฟังเนี่ย คุณจะใช้ภาษาแบบไหน แน่นอนว่าต้องเป็นภาษาแบบที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆเนาะ นักบุญหลายคนเลยแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาละตินนะครับ โดยใช้ไวยากรณ์ที่เรียบง่ายขึ้น แล้วก็ใช้คำจากภาษาอื่นๆ เช่นกรีกมาแปลเป็นละตินให้ได้ความหมายเชิงเกี่ยวกับศาสนามากขึ้น ตอนนั้นเองที่ภาษาละตินเนี่ยก็เริ่มไปข้องแวะกับศาสนาคริสต์นั่นเอง ความพยายามแรกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางศาสนาคริสต์อย่างกรุงโรมนะครับ แต่เกิดขึ้นบนแผ่นดินแอฟริกาโดย ควินตุส เซปติมิอุส ฟลอเรนซ์ เตตูลิอานุส หรือที่รู้จักกันในชื่อเทอร์ทัลเลียนนะครับ เขาเป็นชาวคริสต์คนแรกๆที่เขียนเอกสารทางศาสนาคริสต์เป็นภาษาละติน เพราะว่าแถบนั้นเนี่ยคนพูดภาษาละตินได้เป็นจำนวนมาก ต่อมานะครับนักบุญอีกท่านหนึ่งที่มีส่วนสำคัญในการใช้ภาษาละตินก็คืออัลเลริอุส อัลกุสตินุส ฮิปโปเนนซิสนะครับหรือว่านักบุญออกัสตินแห่งฮิปโป ซึ่งยอมโดนนักวิชาการด่าเรื่องใช้ผิดไวยากรณ์นะครับเพราะว่าคิดว่ายอมผิดแต่ให้ชาวบ้านเข้าใจดีกว่าถูกต้องตามหลักแต่ว่าชาวบ้านไม่รู้เรื่อง จุดที่ทำให้ภาษาละตินเข้ามามีบทบาทหลักในศาสนาคริสต์นะครับก็คือการแปลพระคัมภีร์โดยนักบุญเจโรมแห่งสตรีดอนนะครับก็ได้เป็นไบเบิลฉบับภาษาละตินฉบับสำคัญที่มีชื่อว่าวอลเกต หลังจากนั้นไบเบิลฉบับวอลเกตก็จะเป็นรากฐานสำคัญของการใช้ภาษาละตินในศาสนาคริสต์ และก็จะกลายเป็นละตินคริสตจักรในอนาคต พัฒนาการที่สำคัญต่อมาหลังจาก โรมันล่มสลายไปแล้วนะครับก็อยู่ในช่วงศตวรรษที่เก้าหรือเกินไปประมาณพันกว่าปีก่อนนะครับในสมัยของจักรพรรดิชาเลอมานที่เรียกกันว่า Carolingian Renaissance นะครับซึ่งก็เป็นความพยายามครั้งแรกๆในการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการของกรีกโรมัน ก็เป็นเหมือนการซ้อมก่อนที่จะถึงการฟื้นฟูของจริงในยุคเรเนซองส์นะครับที่เรารู้จักกันในอีกประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ปีต่อมานะครับในศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก สมัยนั้นนะครับภาษาละตินเนี่ยมีการออกเสียงที่หลากหลายมากจนคนแต่ละภูมิภาคเนี่ยพูดภาษาละตินเหมือนกันแต่ฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ จักรพรรดิชาเลอมานจึงมีความคิดที่จะสร้างมาตรฐานภาษาละตินใหม่ขึ้นมา เลยเรียกตัวนักวิชาการจากอังกฤษผู้หนึ่งมาช่วยแก้ปัญหานี้นะครับเขาก็มีชื่อว่าอัลควินออฟยอร์กนะครับ ซึ่งอัลควินเนี่ยเขาได้สร้างมาตรฐานการออกเสียงภาษาละตินขึ้นมา เอาไว้ใช้ในคริสตจักรนะครับ เพราะคริสตจักรเนี่ยมีการติดต่อสื่อสารกับต่างถิ่นบ่อยครั้งนะครับเลยต้องใช้มาตรฐานเดียวกันจะได้คุยกันรู้เรื่อง เขาได้ใช้หลักการหนึ่งเสียงต่อหนึ่งอักษรนะครับเพื่อให้การอ่านคาดเดาได้ง่ายนะครับไม่สับสน แล้วก็การปฏิรูปนี้เองจะกลายเป็นพื้นฐานให้กับการออกเสียงของละตินคริสตจักรนะครับก่อนจะถูกใช้ในวาติกันอย่างเป็นทางการในศตวรรษที่ ยี่สิบ หรือว่าไม่เกินร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง แม้ว่าวาติกันจะใช้ภาษาละตินเป็นภาษาราชการนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยจะใช้กับพวกเอกสารทางการเท่านั้นหรือว่าการสวดในพิธีต่างๆ ขณะที่การพูดปกติทั่วไปจะใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับเช่นอิตาเลียนหรือว่าอังกฤษ ตัวอย่างการใช้งานภาษาละตินก็จะเป็นรายชื่อพระสันตะปาปาก็จะใช้ภาษาละตินทั้งหมด โดยตำแหน่งพระสันตะปาปาก็มีชื่อเรียกในภาษาละตินตรงตัวว่าปาป้า หรือทางการหน่อยก็คือ Pontifex Maximus ซึ่งรากศัพท์ของคำว่าปาป้าเนี่ยก็รากเดียวกันกับป้าป้าที่แปลว่าพ่อนั่นแหละ เพราะว่าตำแหน่งนี้ก็เป็นเหมือนกับบิดาที่เป็นผู้นำของชาวคริสต์คาทอลิกทั่วโลก ส่วนภาษาไทยใช้คำว่าพระสันตะปาปา ก็คิดว่าน่าจะมาจากโปรตุเกสนะครับเพราะว่าเรารับศาสนาคริสต์มาจากโปรตุเกสก่อนเพื่อน คำศัพท์อะไรก็อิงการอ่านจากโปรตุเกสนะครับ โปรตุเกสเองก็เรียกตำแหน่งนี้ว่าปาป้าเหมือนกัน ส่วนสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ สิบสี่ นะครับ องค์ปัจจุบันก็มีชื่อภาษาละตินว่า เลโอควาตุสเดซิมุสนะครับ ข้างหลังชื่อเลโอก็แปลว่าลำดับที่ สิบสี่ นั่นเอง สถานการณ์ที่จะได้ใช้พูดภาษาละตินในวาติกันก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเขียนมากกว่า ถ้าจะให้พูดรวมๆแล้วละตินคริสตจักรกับละตินไฮโซเนี่ยแทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลย เป็นภาษาเดียวกันแต่ว่าใช้คนละบริบท เหมือนกันกับที่ภาษาไทยมีแยกทางการกึ่งทางการภาษาพูดอะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทำให้ละตินคริสตจักรกับละตินไฮโซต่างกันแบบชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของการออกเสียงนะครับ ซึ่งภาพรวมของการออกเสียงก็คือเป็นภาษาละตินที่ผสมการอ่านแบบอิตาลีเข้าไปด้วย ก็แนะนำให้ดูวิดีโอที่ผมพูดถึงการออกเสียงละตินไฮโซก่อนมาดูส่วนนี้นะครับ จะได้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้น ละตินไฮโซนะครับมีการหลักการอ่านที่ง่ายมาก ไม่ว่าอักษรนี้จะอยู่ตรงไหนมันก็จะออกเสียงเหมือนเดิมหมด ไม่เหมือนกับตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะครับ เราก็จะมาดูตัวอย่างความแตกต่างนี้กัน อันแรกนะครับ ตัว C ในละตินไฮโซเนี่ยจะอ่านเป็นเสียงเกอแบบกอไก่ทั้งหมด ขณะที่ละตินคริสตจักรจะเปลี่ยนเป็นเสียงเชอถ้าไปอยู่หน้า E A E I O E หรือว่า Y นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นเสียงเชอคล้ายกับเสียงชอช้างภาษาไทย ในนี้นะครับก็จะเป็นคำว่าละตินไฮโซเนี่ยก็จะอ่านว่าไกลุม ส่วนละตินคริสตจักรเนี่ยก็จะอ่านว่าเชลุมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว G นะครับ ตัว G เนี่ยเหมือนกันเลยกับของละตินก็จะอ่านเป็นเสียงเกอทุกตำแหน่งนะครับ ซึ่งเสียงเกอเนี่ยแตกต่างจากเสียงเกอตรงที่ว่าเสียงนี้เนี่ยจะเป็นเสียงเดียวกับกอไก่ แต่ว่าคอจะสั่นกว่านะครับ ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูในคลิปออกเสียงภาษาละติน classical ได้นะครับ กดที่ตัว i มุมบนขวานั่นแหละ ส่วนของละตินคริสตจักรนะครับ ก็จะเปลี่ยนเสียงถ้าตัวนี้เนี่ยมันอยู่หน้า e หรือตัว i นะครับ ตัวอย่างของคำนี้ก็คือ regina นะครับสำหรับละตินคลาสสิก ส่วนอของคริสตจักรเนี่ยจะอ่านว่า regina นะครับ ก็เป็นเสียง G G นะครับ เสียง G เดียวกันกับพวกคำว่าอ่ายีราฟนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจีน ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว S กับ C ควบกันนะครับ ก็แน่นอนสำหรับอ่า classical ละตินเราก็จะควบเสียง S กับ K พร้อมกันนะครับ ก็แบบ skibidi เป็นต้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นละตินของคริสตจักรเนี่ยก็จะเปลี่ยนเสียงนี้เป็นเสียงเชอร์คล้ายๆกับตัวชอช้างอีกแล้วนะครับ แต่ว่า R ต่างกันกับเสียงตัวแรกนิดหน่อย ก็จะเปลี่ยนเมื่ออยู่ตัวหน้าตัว E หรือตัว I เหมือนกันนะครับ ก็ ตัวอย่างคำนี้นะครับก็จะอ่านว่า scientia นะครับสำหรับละตินไฮโซหรือว่าละติน classical ส่วนถ้าเป็นละตินคริสเนี่ยก็จะเป็น scientia นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวผสม ที ไอ นะครับ ของละตินไฮโซก็จะอ่านว่าตีทุกตำแหน่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของละตินคริสตจักรเนี่ยก็จะมีการผสมเสียงเซขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เมื่ออยู่หน้าสระแล้วก็ไม่ตามด้วย s นะครับ ก็อย่างเช่นตัวอย่างในคำนี้อ่านว่า natio แต่ว่าพอเป็นละตินคริสตจักรเนี่ยก็จะอ่านว่า natio ต่อไปก็จะเป็นเสียงตัว V นะครับ ก็ตัว V เนี่ยอาจจะสร้างความสับสนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าละตินไฮโซเนี่ยเราจะออกเสียงเป็นเสียงวอเหมือนวอแหวนนะครับ ขณะที่ตัว V ของละตินคริสตจักรเนี่ยจะอ่านเป็นเสียง V แบบภาษาอังกฤษเลยนะครับ ก็ของไทยจะไม่มีเสียงนี้เนาะของไทยจะมีแต่เสียงวอแหวน ก็ในการออกเสียงวอแหวนนะครับ จะทำปากเหมือนตอนที่เราออกเสียง for fun เลยนะครับ for fun for fun ใช่ไหม แล้วทีนี้ก็ทำให้คอมันสั่นนะครับ เหมือนตอนที่ผมพูดถึงเสียงเกใช่ไหม อันนี้จะเป็นเสียง v อันนี้ก็จะเป็นเสียงตัวตัว V นะครับ ก็ความต่างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับหลักๆ ก็คำนี้ก็จะอ่านว่าเวนีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของละตินคริสตจักรก็จะอ่านว่าเวนี ต่อไปก็จะเป็นถึงตัวสระนะครับ ก็สระตัวนี้จะเป็นสระผสม เอ อี นะครับเสียงของละตินไฮโซเนี่ยเขาจะอ่านเป็นเสียงที่คล้ายๆกับสระไอนะครับ แต่ถ้าเป็นของละตินคริสตจักรตัวนี้เนี่ยจะจะจะเรียกว่าเป็นสระตัวเดียวนะครับ เป็นเสียงที่คล้ายๆกับสระแอหรือสระเอนะครับคำนี้ก็เลยอ่านว่าไซเปนะครับ หรือว่าถ้าอ่านแบบละตินคริสตจักรก็จะเป็นเซเปนั่นเอง ต่อไปนะครับ ก็สระผสมอีกตัวหนึ่งก็คือ O กับ E นะครับ ของละตินไฮโซเนี่ยเขาจะอ่านเป็นสระออยนะครับ ส่วนละตินคริสตจักรจะอ่านเป็นสระเอเหมือนกันอีกแล้วนะครับคำนี้ก็จะเลยจะอ่านว่าปอยนานะครับ แต่ว่าอีกอันก็จะอ่านเป็นเปนานั่นเองอ่ามาถึงที่ตัว H นะครับ ก็อ่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะของละตินไฮโซ ก็จะอ่านเป็นเสียงฮอเหมือนเดิม แต่ของละตินคริสตจักรเนี่ยจะไม่ออกเสียงตัว H นะครับ ก็ความต่างก็จะเป็นเสียงคำว่าฮอโมกับออโมแบบนี้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เป็นการตัวผสม พี เอช นะครับ ก็จากที่ผมพูดถึงไปในตัววิดีโอของการออกเสียงละตินก่อนหน้านี้ ก็ตัว พี เอช เนี่ยสมัยก่อนเขาจะออกเป็นเสียงเดียวกันกับพอพานนะครับ ตัว P อ่าขณะที่ถ้าตัว P อยู่เดี่ยวๆเนี่ยจะออกเสียงเป็นแบบปอปานะครับ พอมี พี เอช เนี่ยอ่านเป็นพอพานเลย ก็อ่าสมัยก่อนเขาจะแยกเสียงพอกับเสียงปอนะครับ ในฝั่งตะวันตกก็ตามที่หลายคนคุ้นเคยกันนะครับละตินคริสตจักรเนี่ยจะ อ่าเปลี่ยนเสียงไปแล้วจากเสียงพอกลายเป็นเสียงฟอนะครับ เสียงเดียวกับฟอฟันเลย คำนี้ของละตินไฮโซก็เลยอ่านว่า พิโลซอเพียนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นละตินคริสตจักรก็จะอ่านคล้ายๆกับที่เราคุ้นเคยแล้วก็จะเป็น ฟิโลโซเฟียนะครับ ต่อไปจะเป็น เสียงตัว จี เอ็น นะครับ ก็ คล้ายแบบเดิมเลยละตินไฮโซก็จะอ่านคล้ายๆเสียงผสม จี เอ็น นะครับ บางครั้งก็อ่านเป็นเสียงงองู แล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นตัว ของละตินคริสตจักรเนี่ยก็จะเริ่มเหมือนกับ ในปัจจุบันนะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับเสียงตัวนี้ ก็คือเสียงเสียงยอนะครับ ซึ่งเสียงนี้เนี่ยเป็นเสียงเดียวกันกับเสียงยอหญิงในภาษาไทยนะครับ ถ้าใคร อยู่โซนอีสานหรือโซนเหนือเนี่ยน่าจะออกเสียงเสียงยอได้นะครับ เสียงนี้จะไม่ใช่เสียงเดียวกันกับ นอหนูนะครับ เสียงเป็นเสียงยอนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงนอ อ่าเพราะฉะนั้นสองคำอ่าคำนี้เนี่ยก็จะอ่านได้เป็น อังนุสกับอันยุสนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นเรื่องการออกเสียง สระของละติน ก็ถ้าใครไม่รู้นะครับ ละตินไฮโซเนี่ยจะมีการแบ่งแยกสระเสียงสั้นเสียงยาวออกจากกันนะครับ คล้ายๆภาษาไทย แต่ว่าถ้าเป็นละตินคริสตจักรเนี่ยจะไม่แบ่งเสียงสั้นยาวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสองคำนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเคยออกเสียงต่างกันนะครับ แต่ว่า ของละตินคริสตจักรเนี่ยจะออกเสียงเหมือนกันเลย ก็คำนี้อ่านว่ามาลุสนะครับกับมาลุส แล้วก็ ของละตินคริสตจักรก็จะอ่านเป็นมาลุสเหมือนกัน ทั้งสองอันเลยนะครับผม นอกจากเรื่องเสียงแล้วนะครับ รายละเอียดการเปลี่ยนแปลงอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไวยากรณ์แล้วก็การใช้คำต่างๆ ก็ตัวอย่างเช่นคำศัพท์หลายคำนะครับ ดัดแปลงมาจากภาษาละตินเดิม เพื่อใช้ทางศาสนานะครับ หรือว่าแปลงร่างจากภาษากรีกมาก็ได้นะครับ อย่างเช่นบัพติสมานะครับ ก็มาจากกรีกคอยนีนะครับ อ่าต้นฉบับเนี่ยแปลว่าการจุ่มนะครับ ก็เอามาใช้พูดถึงตัวบัพติสมาหรือว่าศีลจุ่ม อ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็นคำว่าคาริสมานะครับ ต้นฉบับเนี่ยแปลว่าของขวัญ แต่ว่าเอามาแปลงใหม่ก็กลายเป็นคำว่าพระพร หรือว่าคำว่าเอ็กคลีเซียนะครับ ภาษากรีกเนี่ยแปลว่าการรวมตัวนะครับ อ่าเขาก็เอามาใช้ใหม่เป็นคำว่าคริสตจักร นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการ เพิ่มบริบททางศาสนาให้กับ คำสามัญของ Latin ที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นคำว่า verbum นะครับ ดั้งเดิมเนี่ยแปลว่าคำเฉยๆ แต่ว่าพอเอามาแปลใหม่เนี่ยก็จะ กลายเป็นคำว่าพระวจนะนะครับ ซึ่งที่มาก็มาจากภาษากรีกนะครับคำว่าโลกอสนะครับ ซึ่งแปลว่าคำเหมือนกัน ส่วนด้านไวยากรณ์ก็มีการปรับให้เรียบง่ายขึ้นนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจกัน ผันคำนะครับ ซึ่งอาจะถูกใช้ในตัวภาษาละตินเยอะมากเนี่ย ก็ลองนึกถึงภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยน่าจะไม่มีการผันคำ ก็อย่างเช่นภาษาอังกฤษคำว่า I คือฉันเนาะ แต่ว่า I เนี่ยต้องใช้กับตัวฉันที่เป็นประธานเนาะ แต่ว่าถ้าเราถูกกระทำเนี่ย เราจะกลายเป็นจะเปลี่ยนจากคำว่า I เป็น me เนาะ ก็อย่างเช่นตัวประโยคคำว่า I love you นะครับ ฉันรักคุณ อ่า ตัวฉันใน I เนี่ย I love you เนี่ยเป็นประธานเนาะ มันก็เลยเป็นคำว่า I แต่ถ้าเราจะพูดว่าคุณรักฉัน ตอนนี้ฉันเป็นผู้ถูกกระทำแล้วใช่ไหม ในของภาษาอังกฤษก็จะเปลี่ยนจาก I love you เป็นอ่า you love me ใช่ไหม มันก็เปลี่ยนจาก I เป็น me อ่า อันนี้ก็จะมีตัวอย่างประโยคมาให้ดูนะครับ ก็ถ้าเป็นละตินไฮโซเนี่ยจะพูดว่า dedit librum mihi นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นละตินคริสตจักรจะเป็น dedit librum ad me ก็อ่าประโยคนี้แปลเหมือนกันนะครับ ก็คือเขาให้หนังสือกับฉัน ซึ่งจะเห็นนะครับว่าความต่างเนี่ยอยู่ที่ท้ายประโยค เรามาดูแต่ละคำกัน ก็ dedit ก็แปลว่าให้นะครับ ซึ่งหมายถึงบุคคลที่สามเอกพจน์อ่าแล้วก็ต่อมาก็คือคำว่า librum นะแปลว่าหนังสือ อันนี้เป็นกรรมตรงเนาะ แล้วก็เป็นเอกพจน์ ก็คือทุกคำของภาษาละตินเนี่ยผันหมดเลยนะครับ อันแรกก็นั่นแหละ ถ้าเราใช้คำว่า dedit คำนี้ก็แสดงว่ามีบุคคลที่สามที่เป็นเอกพจน์มาให้ ก็คือเขาหรือเธอหรือมันสักอย่าง librum อันนี้ก็คือกรรมเนาะ พอเป็นมันถูกให้หนังสือถูกให้เนาะ อันนี้เป็นกรรมมันก็เลยใช้เป็นคำว่า librum แล้วก็เป็นเอกพจน์ด้วยอ่ะอ่าอีกคำหนึ่งก็คือ mihi นะครับ แปลว่าฉันเป็นกรรมรอง เขาให้หนังสือกับฉันใช่ไหมอ่าฉันเป็นกรรมเหมือนกันนะเราถูกกระทำนะ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นอ่าเป็นผู้ถูกกระทำโดยตรงในประโยคใช่ไหมอ่าตัวที่ถูกกระทำจริงๆก็คือหนังสือเนาะตัวฉันเนี่ยเป็นคนได้รับผลกระทบมันเฉยๆอ่าแล้วก็ไอตัวสุดท้ายนะครับก็คือ ad me อ่า ad แปลว่ามามายังนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีคนคุ้นกับอะไรนะ ad อ่าตัววลี ad astra per aspera ใช่ไหมอ่า ad ก็อันนั้นแปลว่า ad astra per aspera แปลว่าอะไรนะ ในการที่จะไปถึงดวงดาวเนี่ย เราต้องฝ่าขวากหนามก่อนนะครับอ่า ad ad astra แปลว่าอ่าไปยังดวงดาวเนาะ ad แปลว่ามายังมายังไปยังนั่นแหละอ่าแล้วก็ astra แปลว่าดวงดาวนั่นเองก็อันแหละเป็น ad เดียวกัน ส่วน me ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เป็น me ตัวฉันเป็นกรรมตรงของประโยคนี้เลย ก็ถึงแม้ว่าสองประโยคนี้จะมีความหมายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าการเรียงประโยคไม่เหมือนกันนะครับ ตัวละตินคริสตจักรเนี่ยที่ใส่เปลี่ยนเป็น ad me เนี่ยอ่าก็จะลดความซับซ้อนในการผัน คำที่ดูยุ่งยากของตัวละตินไฮโซออกไปนะครับ แต่ว่าจะปรับประโยคให้มันเอาตัวคำเชื่อมต่างๆ มาใส่เพิ่มขึ้นแทน อันนี้ก็จะเป็นความต่างคร่าวๆ ที่น่าจะทำให้เราพอมองออกนะว่ามันต่างกันยังไง ถ้าสมมุติว่าให้พระสันตะปาปายุคปัจจุบันไปพูดกับจักรพรรดิโรมัน ก็ผมคิดว่าน่าจะคุยกันรู้เรื่องอยู่นะ แต่แค่ต่างคนอาจจะรู้สึกว่ามันพูดแปลกๆนะ พูดแบบนั้นได้ไงวะ ถ้าจะถามกันนะครับว่าเราควรเลือกเรียนอันไหนดีระหว่างตัวละตินคริสตจักรหรือว่าละตินไฮโซก็ต้องบอกเลยว่าแล้วแต่ use case นะครับ ถ้าอยากจะเบียวจักรวรรดิโรมันก็ไปเรียน Classical Latin นะครับ ส่วนถ้าอยากให้ถ้าอยากเบียวศาสนาคริสต์นะครับ หรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับตัวคริสตจักรโรมันคาทอลิกนะครับ ก็คงต้องเรียน Ecclesiastical Latin ก็ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับผม